Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสลัดจากมะม่วงกันค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะใส่แครอทด้วยนะคะ ก็ขูดเป็นเส้นๆเลยค่ะ จริงๆผักเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลย อันนี้เป็นแตงร้านนะคะ ใช้แตงกวาก็ได้ ปอกเปลือกแล้วก็ขูดเป็นเส้นๆนะ เอาแต่เนื้อตัวเมล็ดมันเราจะไม่เอานะคะ เราใส่มะม่วงดิบด้วยค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงดิบที่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ ปอกเปลือกขูดเป็นเส้นๆ ผักเคลสัก สามสี่ ใบหั่นเป็นชิ้นเล็กเลยค่ะ แล้วก็จะมีมะม่วงสุกนะคะ หนึ่งลูกค่ะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ จะหั่นเป็นเส้นๆ หรือว่าหั่นเป็นเต๋าก็ได้นะคะ มะม่วงสุกของเราหวานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็จะไม่มีน้ำตาลแล้วนะ จากนั้นก็จะเป็นหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้ค่ะ ซอยบางๆเลย ปริมาณตามชอบเลยค่ะ มะเขือเทศราชินีค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลย อันนี้เป็นพริกสดนะคะ ใครไม่มีพริกสดใส่พริกป่นได้เช่นกันค่ะ อันนี้คือหน้าตาของวัตถุดิบของเรานะคะ เมล็ดฟักทองนะคะ เป็นท็อปปิ้งจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่เราก็เรียงใส่จาน แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จก็จะนำไปคลุกกับน้ำมะนาว แล้วก็เกลือนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เราจะไม่ได้ปรุงอะไรมากนะคะ ก็จะค่อนข้าง healthy นิดนึงนะ แล้วก็จะไม่ได้ทำรสชาติที่เข้มข้นนะคะ ส่วนใหญ่รสชาติก็จะเป็นของพืชผักผลไม้ที่เราใส่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบรสจัดจ้านนะคะ อาจจะเพิ่มพริกเพิ่มมะนาวได้ตามชอบเลย ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับท็อปปิ้งใส่พวกถั่วต่างๆ งาอะไรอย่างนี้ได้ตามชอบเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสลัดที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็รสชาติเราว่าอร่อยดีด้วยนะ ช่วงนี้มะม่วงเยอะลองไปทำเมนูนี้ทานกันดูค่ะ